เอ้า ขอไปตั้งกล้องมาน้องๆ ฮันแน่ ทำทรงตั้งกล้องไอ้สัตว์ก็ต้องกราบสวัสดีผมแล้วก็ วี ซี สองศูนย์ Channel ศาสตราจารย์เหลี่ยมเตอร์ครับวันนี้ผมก็จะ โอโอเค อืมดู มาม่ายำยำจัมโบ้ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว อาหารยุคลุงตู่ อี พี ที่หนึ่งครับผมเนี่ย สองหกบาทเขาไม่ได้จ่ายดูดูเลยครับน้องๆขนาดยังไม่ได้แกะอะแบบยังดีขนาดนี้เลยแบบปุ๊บ แบบเออแบบแบบอย่างเงี้ย แปลงเกินนะครับน้องๆแบบ อืมก็ ขนาดยังไม่ได้กินก็ดีขนาดนี้แล้วยังไม่แก่แล้วน้องๆดู เออวันนี้ลืมก็จะมีข้าวอีกแล้วก็มาม่า มันไปต้มกันเลยน้องๆ ตั้งน้ำ เปิดแก๊ส เปิดเตา โอเค รอน้ำเดือดเอามามาใส่โอเคไม่เดือดเอาใส่ก่อนแล้วกัน ขี้เกียจ โอเคเมื่อกี้ผมก็เกะเครื่องปรุงลงไปแล้วนะทุกคนกล้องมัว โอเคเรียบร้อยครับทุกคน ฮันแน่เดี๋ยวครับน้องๆดู อ๋อมาม่า อ๋อ ขนาดดมขนาดนี้ถ้ากินได้ขนาดไหนครับน้องๆก็ดูแค่ดมเฉยๆก็ พอพอวิ่งตลอดเวลานะครับน้องๆดูข้าวเหนียวครับผมบอกแล้วครับน้องๆอาหารยุคลุงตู่ครับนี่ ก็มาม่า <laughs> เขาก็ไม่ได้จ่ายครับน้องๆเออก็เข้าโหมด เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยด้วยกันครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผมถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะครับผม มา ดูแบบ แบบ อือหือ อ๋ออือหือมาม่าอะไรดื้อขนาดนี้แล้ว ไอ้ที่เขาใส่อะไรลงไป แบบดื้อแบบ แบบ เออถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ตอนนี้ดีแล้ว โอเค บาย